รถน้ำท่วมเคลมประกันได้ไหม น้ำท่วมที่เกิดจากภัยธรรมชาติซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าฝนตกแล้วตกหนักตกเบานะครับจะมีน้ำหลากไหมครับจนเป็นเหตุให้เราเนี่ยไม่สามารถเตรียมการหรือว่าเอารถออกได้ทันทำให้รถของเราได้รับความเสียหายถ้าทำประกันภัยชั้น1เอาไว้เนี่ยอันนี้เคลมได้แน่นอนครับเพราะว่าในความคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันภัยชั้น1จะมีความคุ้มครองในส่วนของน้ำท่วมด้วยทั้งนี้กรณีความเสียหายของตัวรถยนต์ที่เกิดขึ้นจากเหตุน้ำท่วมเนี่ยต้องไม่เป็นความประมาทของผู้ประกันภัยเอง หมายความว่าไงเช่นผู้ประกันภัยเห็นอยู่แล้วว่าเส้นทางข้างหน้าที่เราจะไปมีน้ำท่วมขังอยู่แต่ก็ยังจะลุยไปนะครับหรือก่อนหน้านี้ทางภาครัฐมีการแจ้งเตือนติดป้ายอะไรก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มีโอกาสที่น้ำจะท่วมหรือมีเหตุฝนตกลงมาหนัก แต่เราก็ยังไปจอดรถอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นจนเป็นเหตุให้รถของเราเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายแบบนี้ถือว่าเป็นความประมาทที่บริษัทประกันภัยก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่รับผิดชอบนะครับหรือถ้าเกิดสามารถเจรจากับบริษัทประกันภัยได้ก็จะชดเชยให้แค่บางส่วนอันนี้ต้องไปเจรจาเองนะครับเพราะว่าเกิดจากความประมาทของผู้ประกันภัยเองครับกรณีที่รถได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย เป็นจำนวนมากเนี่ยสูงครับเพราะว่าน้ำสามารถเข้าไปภายในรถได้เลยรวมไปถึงเครื่องยนต์แล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆก็พังเสียหายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม หลังจากที่ ประกันตรวจสอบแล้วนะครับว่าความเสียหายของรถนั้นเสียหายแค่บางส่วนแบบนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดซ่อมปกติตามเสียจุดไหนก็ซ่อมจุดนั้นแต่ถ้าเจอว่ามีความเสียหายตั้งแต่ 70% ขึ้นไปแบบนี้บริษัทก็จะพิจารณาเป็นการคืนทุนต่อไปครับเนื่องจากว่าเป็นการเสียหายหนัก ในส่วนของประกันภัยชั้น2บวกและ3บวกในแผนปกติจะยังไม่มีความคุ้มครองในส่วนของกรณีน้ำท่วมอยู่แต่เราสามารถซื้อความคุ้มครองกรณีน้ำท่วมได้ซึ่งมีหลายๆบริษัทประกันภัยออกแพ็กเกจพิเศษในส่วนของ2บวกและ3บวกเพิ่มเติมความคุ้มครองกรณีน้ำท่วมมาให้แล้วนั้นสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ครับเพิ่มเบี้ยมาอีกเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งเป็นความคุ้มครองที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เพิ่มความสะดวกในการที่จะเลือกซื้อของผู้ประกันภัยทำให้ผู้ประกันภัยเนี่ย หมดความกังวลในเรื่องของการใช้รถได้ขึ้นมากเลยครับ ทำประกันภัยรถยนต์ต้องให้มืออาชีพดูแลถ้ากำลังมองหาประกันภัยรถยนต์และไม่รู้ว่าจะเลือกแพ็กเกจไหนหรือไม่มีความเข้าใจในเรื่องไหนโทรหาผมได้ครับถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วผมจะทำเนื้อหาดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟให้ครับ ใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ที่เบี้ยถูกคุ้มครองดี แล้วก็ได้ส่วนลดทุกๆปี ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อกับแอปฟินประกันรถ เพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคุณแค่อย่างเดียวเท่านั้น ไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้แล้วนะ และมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ลิงก์ call center แน่นอนครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม งานเสริม งานอิสระ รายได้แบบ passive income โดยที่ไม่ต้องขาย รายได้ต่อเดือนหลักหมื่นถึงหลักแสนทำได้จริงครับ ไม่ได้ขายฝัน คุณก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนนายหน้า ผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้แล้วข้างล่างนี้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีเงื่อนไขผูกมัด ไม่ว่าจะสมัครแล้วจะส่งงานจะมีการซื้อเข้ามาหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกันสำหรับใครที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้ว สมัครเข้ามาเป็นทีมงานกับเราได้เลยผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกัน ส่งงานกับฟินโบรกเกอร์ได้ค่าคอมสูงเทียบเท่ากับส่งงานตรง แล้วก็ขายง่าย ผ่อนสบายสบาย เอาไว้ให้ลูกค้าได้เทียบเสนอให้ลูกค้าได้เลือก เข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ www.fin-insurtech.com